สวัสดี ครับทุกๆท่าน วันนี้เรามายืนอยู่ตรงที่ ริมน้ำบางปะกงนะครับเป็นที่ดิน แปลง ตรงข้ามวัดหาดสแกนะครับ เนี่ยนะฮะหลักเขตของเราเดี๋ยวเราจะชี้ให้ดูนะครับ อ่าเห็นเห็นถุงพลาสติกไหมครับเนี่ยนะฮะ เนี่ยนะครับเราแบ่งขายไปสองไร่นะครับตรงนี้เลยเนี่ยโอเคแล้วก็ แพนมาด้านนี้แพนมาเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมเราจะมี หลักเขตเป็นระยะระยะอันมีสีขาวๆเนี่ย เนี่ย เนี่ยใช่ครับ เนี่ยนะครับสีขาวๆนู่นอ่ะอันน่ะอ่าอันนี้เป็นหลักเขตที่เรารังวัดแบ่งแยกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาปรับพื้นที่ สองไร่ แถมให้ฟรีสามไร่เลยนะครับถ้าท่านใดซื้อนะครับ ที่มีโฉนดนะครับรังวัดเรียบร้อยอ่าเดี๋ยวเราไปดูหลักเขต แล้วเราไปดูว่าพื้นที่กว้างไหมเดี๋ยวเราจะ แพนกล้องให้ดูนะครับนี่ ตรงแนวต้นไม้ใหญ่เป็นนี่ไปเลยเนี่ยนะครับตรงไปนู่นเลยคือชายแม่น้ำอ่าเดี๋ยวเราไปดูกัน ถ้า ท่านใดสนใจซื้อตรงนี้สองไร่นะครับ เราแถมให้ฟรี สามไร่เลยรวมเป็นห้าไร่นะครับ ที่จริงนะครับที่มีโฉนดโอนได้นะครับ นี่นะฮะ นี่เนื้อที่สองไร่จะมาหมดแค่ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ไปถึงป่านู่นเลยนะครับ นั่นเลยเห็นเห็นเสาปูนเห็นไหมฮะเสา ไกลๆในแนวป่านู่นเลยน่ะนั่นนั่นคือแนวเขตที่ดินสองไร่ นี่นะครับนี่หลักเขต นี่นะฮะ นี่เป็นหลักเขตที่ดินของกรมที่ดิน นี่นะครับ แล้วก็นี่ นี่ครับ ปักใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับนี่แบ่งแยกเรียบร้อยมีโฉนดพร้อมโอนนะครับนี่นะฮะ ตรงนี้นะครับ เอาพูดโดยรวมให้เข้าใจคือตรงเนี้ย เดี๋ยวจะแพนไปหาถนนนี่นะครับหลักเขตนี่ก็ใช่ นี่นะครับ แพนไปถนนเลยเอาตรง ให้เห็นง่ายๆตรงเสาไฟเลยดีกว่าเนี่ยนะครับ ลงจากเสาไฟมาสิบ สิบสองเมตร นั่นแหละตรงนั้นแล้วก็นี่เลยมานี่เลยนะครับ แพนมาด้านขวามือนี่แพนมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมาสุดหลักเขตตรงนี้ คือสองไร่ ยาวไปนู่นเลยนะครับติดถนน ประมาณร้อยเมตรนะครับความกว้างหน้าถนนนะฮะอ่าเดี๋ยวทีนี้เราจะมายืน ตรงจุดแนวเขตสอง สองไร่ตรงนี้นะฮะนี่ ยืนตรงนี้เลยนะครับนี่ อ่า ท่านทุกท่านจะได้ไม่งงนี่นะครับ โอเค ถ้าไม่ผิดนะครับ จะเห็นหมุดแดงๆเดี๋ยวผมจะ ซูมโค้ดสดอัพซูมไปให้นะครับ มันพอดีมันย้อนแสงนิดนึงขออภัย อ่านี่นะครับ จะเห็นจุดจุดหนึ่งนะครับโอ้ย นั่นน่ะจุดปลายๆนั่นน่ะจุดจุดนั้นนั่นนะครับนั่นคือแม่น้ำบางปะกง กับจุดขาวๆตรงต้นไม้ใหญ่นั่นนะครับ อันนี้คือที่ที่เรายกให้เลยเนี่ย ที่เราแถมให้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกลับกลับมาที่ที่เก่ากัน ขออภัยมันซูมมันอาจจะแรงไปหน่อยอ่านี่นะครับ เนี่ยโดยรวมนะครับนี่เราแถมตั้งแต่ตรงนี้เลยนี่ นี่นะครับแถมให้ฟรีเลยนะครับเนี่ยถ้าท่านซื้อสองไร่ด้านหน้าเนี่ยเราแถมที่ให้ฟรีไปถึงริมแม่น้ำเลย ใหญ่ใหญ่กว่าที่ที่ท่านซื้ออีกนะครับที่ท่านซื้อเนี่ยมันสองไร่เนี่ย นี่นะครับ นี่นะครับหน้าตรงไปถึงเสาไฟนั่นเลย นะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวเรามายืนด้านบน ขออภัยพอดีแดดแดดมันส่อง อ่าท่านอาจจะไม่ค่อยเห็นชัดเจนนี่นะครับ นี่จากหลักบุตรนี่เลย แนวตรงไปนู่นเลยนะครับถึงแม่น้ำเลยนะครับเราแถมให้ฟรีสามไร่ เราออกโฉนดแล้วนะครับ นะครับไม่ใช่ที่หลวงนะครับ นะฮะเราออกโฉนดแล้ว ส่วนที่เหลือนี่ของเรานี่ ด้านนี้ของเราหมดเลยเราเก็บไว้ นี่นะครับท่านใดจะมาอยู่ใกล้กันมาได้เลยนี่ เนี่ยสังเกตเราจะออก โฉนดมีหมุดไปเรื่อยๆนู่นนะไปถึงแสงจ้าจ้ากอไผ่นู่นเลยนั่นคือที่ดินของเราทั้งหมด นี่ด้านขวามือก็นู่นเลยนะที่เห็นถนนที่เห็นถนนทั้งหมดนั่นที่เราหมดเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวก็จะแพนมาให้ แพนมาเรื่อยๆเลยป้ายมาอีกอันนี้ของเราหมดเลย นี่นะครับส่วนที่สองไร่ที่เราประกาศขายคือเริ่มตั้งแต่เสาไฟต้นนี้ เห็นนะครับแล้วก็แพนไปเรื่อยๆประมาณร้อยเมตร นั่นนะครับ นี่นะ โฉนดจริงนะครับโอนได้ขายได้โอนได้นะครับ แถมจริงนะครับตรงนี้แถมให้สามไร่ ถ้าท่านไม่เอาก็ได้ให้เราขุดดินขายให้แม่น้ำล้นเข้ามาถึงนี่ถึงเสาหินนี่เลยนะครับ นี่เลยถ้าท่านไม่อยากได้ที่เกินนะเดี๋ยวผมขุดดินออกให้ให้แม่น้ำเข้ามาติดตามในรูปโฉนดเลยนะครับ นี่โฉนดในรูปโฉนดคือแม่น้ำมาติดหลักเขตนี่เลยนะครับเนี่ย นี่นะครับ แต่ตอนนี้เราออกโฉนดเรียบร้อยแล้วครับ เราขึ้นทะเบียนออกโฉนดแล้วครับ รอคิวเดินชี้แนวเขตแค่นั้นเองนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อได้ครับ อันนี้นะครับเป็นอีกมุมหนึ่งที่อยู่ริม แม่น้ำนะครับเรายืนจาก ริมแม่น้ำนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันบรรยากาศนะฮะ นี่นะครับ ที่ดินของเราก็ไป สุดต้นไม้ใหญ่เนี่ยนะครับต้นไม้เนี่ยนะที่เลยต้นไม้ไปนิดนึงตรงนี้ที่เขียวๆนี่ใช่หมดเลยนะครับ แล้วก็ซ้ายมือลงมาเนี่ยนะครับตรงนี้ก็ ริมน้ำอันนี้เป็นแม่น้ำบางปะกง นะครับ มองไปเรื่อยๆเลย ตรงนั้นจะเป็นสะพาน วัดหาดสแกครับ นี่นะฮะเป็นแม่น้ำบางปะกง เป็นโซนต้นน้ำนะครับน้ำไม่เค็มไม่กร่อยนะครับ ที่ดินอยู่อำเภอเมืองปราจีนบุรีนะครับ นี่นะฮะ แม่น้ำบางปะกงยังอุดมสมบูรณ์นะครับ เฉพาะตรงนี้นะครับมีชาวบ้านมาตกกุ้งทุกวันครับเนี่ยตกตรงนี้ได้วันหนึ่ง โลกว่าสองโล นะครับตัวใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ย ชาวบ้านก็จะมาตกกุ้งกันอยู่แถวนี้นะครับ นี่นะฮะอันนี้เราก็ ให้ชาวบ้านเขาเช่าเลี้ยงปลากระชังถ้าท่านใดสนใจอยากซื้อแล้วไม่อยากเอากระชังไว้ก็ ให้ไม่ต้องให้เขาเช่าครับเรามีสัญญาเช่าถูกต้องครับเนี่ย บรรยากาศดีนะครับ สวยงาม นี่นะครับ นี่นะครับบรรยากาศดีมาก เห็นไหมฮะ บรรยากาศ ร่มรื่นมีทั้งไม้ใหญ่ ไม้กลางนะครับ บรรยากาศดีๆ เป็นเนินเป็นทั้งเนินเป็นทั้งหลุม ยังกับสนามกอล์ฟเลยครับเนี่ย ผมแบ่งขายนะครับ แบ่งห้าไร่ที่เหลือผมก็เก็บไว้อยู่คู่กัน สวยงามมากเป็นที่ดินที่เจริญเป็นที่ที่เฮง ฮวงจุ้ยดีครับ นะครับ ที่เห็นไกลๆนั่นก็เป็นถนนลาดยางของทางหลวงจังหวัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรือที่เรา อยากมาขับแล้วก็เอาเรือลงมีเครื่องด้วย เราไม่ได้ขับแล้วก็เก็บไว้บนนี้ครับ โอเคครับตามนี้นะครับ